สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ วันนี้คุณลุงของเราก็ได้หญ้ามาลงให้อีกแล้วนะครับ นี่ครับผมรถซิ่งครับของคุณลุงครับ กำลังจะเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูเลยนะครับ ลุงของเรา ได้หญ้ามาเยอะนะครับ นี่ก็เป็นอีกคันนะครับ ที่ผมไปตัดตอนเช้าครับเมื่อเช้านี้ครับ หญ้าของเราก็จะเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ มาสองคันเลยครับวันนี้ นี่ก็คือน้องบุญส่งของเรานะครับ นี่ก็คือเจ้าของช่องพลายหนุ่มเสงหนุ่มเสงของเราก็ยืนกินหญ้าอยู่ สบายใจมากครับ ดูครับพี่ใหญ่ของเราก็ จะทำงานครับตอนนี้ เอาหญ้าเก่าออกครับ ก็จะรีบๆหน่อยนะครับตอนนี้ครับ ไปแล้วครับ นี่นะครับลุง ทางเก้าเนี่ยครับ ครับ ปล่อยมาแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ลุงดูนี่ มาแล้วครับตอนนี้ครับ ลุงของเราครับ <coughs> มาแล้วมาแล้ว ครับพี่ใหญ่ของเราสั่งดำแล้วครับผม โอ้โหเป็นรถหญ้าที่สุดยอดมากเลยนะครับไม่ต้องใช้คนนะครับ ใช้คนแต่ตัดครับตอนนี้ก็ดำลงแล้วครับผมโอ้ ดำโอ้วันนี้ดำได้เยอะนะครับ เอาแล้วครับ เต้นเยอะ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้ครับ ไปเลยครับ โอ้สุดยอดมากครับ เออไปเดินหน้าไปยังไงเรื่องเราก็ถอยมาไหมนี่ก็ถอยมาซ่องดีวะนี่
เดินหน้าก่อน เดินหน้าก็แล้วไปกิน
เดินหน้าถอยมาใส่นี่ลุง ก็ มันลง
เลย ไปเลยไปเลย บอกไปเลยแล้วก็เขาดีไหม กี่เลย ไปเลย โลโลเลยถอยมาเขาดีไหมดิ แดงอยู่ได้อยู่ได้ไอ้ดาแดงอยู่แดงอยู่ได้เลย อันดับลูกก่อนต้องลูกก่อน
อ่ะครับตอนนี้เอาดำลงแล้วนะครับ
อาสักเกียร์อยู่ได้ถอยอยู่เลย ถอยอยู่ได้เลย โอ้ ใช้พลังมากเลยนะครับ
เออสุดยอดมากครับพี่ใหญ่ของเรา หอบลงคนเดียวเลยนะครับพี่ใหญ่เมื่อกี้สุดยอดมาก เออ โอเค
หักเลยหักเลยบอลเลยเลย
ตัวนี้เอาเอาห้าตักลงเลยวะนี่ ป่าแล้วครับถอยแล้ว
หักซ้ายหักซ้ายยาวเลยหักเลยหมดเลย ยาวเลยยาวเลย ยาวหักซ้ายหมดเลย
อ่า
เฮ้ย
อ่าดำแล้วครับดูครับพี่ใหญ่ของเรา สังเกตที่พี่ใหญ่นะครับจะทำยังไงบ้างครับอ๋อ ดึงแล้วครับพี่ใหญ่เราตอนนี้ นอนนอนได้ปะ
ไปเลย
อ๋อพี่ใหญ่ของเราจะนอนแล้วครับ
ไปเลย ไปเลยโน่ เจ็บแผลเลย
ช่วย เออนี่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับ พี่ใหญ่กับลุงบอกแล้วโอ้ นอนแล้วครับพี่ใหญ่ครับ บอกว่าไปเลยไปเลยแต่จอดแล้ว จอดอีกแล้วครับ <laughs> อ่าสุดยอดมากครับ
ดำลงเลยครับดำลงเลย นี่คือกองทุนจาก ทางผู้ใหญ่นะครับ
ครับผม
และกองทุนเรานะครับเมื่อเช้า
เอาเราดำได้ไหมพี่
ฮะ
ดำได้ป่ะครับของเรา
ของเราครั้งเดียวจบครับ
ของเราสิได้ป่ะพี่
ไปได้
เราอยากดำได้เราแบกหยากของตัวของเราเอามาใส่ของลุงแล้วเราเอาของลุงดำไหมได้ป่ะ
ให้ความจะเห็นเดียวเด้อเด้อ
ฮะ โอ้เดี๋ยว ดีครับ
วันนี้แม่ช้างกินไม้วันนี้ใช้ช้างกินหญ้า ครับได้ไปคิด
สุดยอดมากครับ
ไม่ได้มาฝาก
ฮะโอ้
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เรียนตั้งปีเองเอาไป
นี่ก็คือพายหนุ่มเสกของเรานะครับ
เทไปนอกกันยุดออกก็ เหี่ยวหมดเลย
โอ้วันนี้ได้ของฝาก
โอ้ไปขายลงกลม
จากปรีดองคำ
พายหนุ่มเสกของเรา <coughs> กินหญ้าอย่างโอ้โห นี่คือช้างแสนรู้นะครับ ยืนกินหญ้าสีเท้าอย่างหน้าบาดเสียวครับ นี่ก็คือบุตรสงครับ ตรงนี้ก็ จะงอนนิดนึงครับถ้าเรามาอยู่ใกล้ๆเขาจะชอบหันตูดให้เราเราก็จะจับตูดเขาให้ดูครับ แบบนี้ เอาแล้วครับก็เสียวนะครับ บุตรสงครับ ดูมือดูที่มือเขาครับ นี่ก็คือ หลายหลายเชือกครับอยู่ที่นี่ครับ
บานกราบลองโอ้ยบานจับน้ำนะ สมานจะตรงไหนมูดะอ่ะ
โอ้นี่ก็ด้วยงานมันวะ เออนะ
ราชาโรมันบอก ราชาโรมัน
วันนี้อาหารสดๆจากสวนครับ
ครับผม
เอามาผากลูกทรายนะครับ
เอา
จิกริกไปยัง
มาฝากลูกทราย
เอา เอามาฝากลูกชายนะครับ
เห็นลูกทรายกินอาหารมีแต่ดำๆเลยๆเลยอยากได้สดๆมาให้กินบ้าง
อ๋อ
แต่อันนี้ก็หมักคลายเชื้อนะครับ
<laughs> เป็นหญ้าอบน้ำผึ้งนะครับ
อ่า
ครับ
นี่เป็นหญ้าเจกหญ้าโครงการครับดูครับเจก
ฮะ
เจกหญ้าประเภทไหนแบบนี้ให้ช้างกิน
หลายวันครับกว่าจะมาถึง
ช้างก็กินไปอย่างนั้นเลยครับไม่มีอะไรกิน
ไม่ใช่อร่อย
เฮ้ย
จำใจกินครับจำใจกิน
ถ้าไม่อร่อยไม่จานะจะบอกให้เนาะ
เอานี่เนี่ยโหเลยนานาเต้น
อะไรบ่
เอ๊ะบักนางบ่ไตรนางโหเนาะ
น่ะ
ทองคำเคยมิกนะที่นำมีเคยแต่ตัวพุทธใจเงิน
ทองคำสวัสดีครับ
คุณลุงกำลังสั่งทองครับ
สวัสดีครับทองคำสวัสดีครับโอ้โหนั่นนะครับเห็นไหมอาหารสดๆอันนี้สดจากสวนนะครับ นี่เห็นไหมครับอย่างนี้เลยครับสดจากสวน
โอ้โหควันเมืองนี่แทงหญ้าได้เยอะนะครับดูครับ
โอ้
<laughs>
โอ้ยสุดสุดยอดครับ
เออ
มาสุดนี้เราตั้งแต่ฮะ
ไอ้กระดะทางไหนก็คงจะชิมฮะ
แต่ก็บอกไม่บอกขึ้นไปแปะมาคน
ฮะ
ก็บอกมาขึ้นไปแปะมาชอบว่ะ
โอ้โห
เนี่ยจมกล่องเลยครับ
ลองเบิ่งทางพุ่นมึงลึงผมก็ว่ามันทางพุ่นเป็นจะไดบุ ข้างพุ่นเลย
อ้วนมากครับใกล้จะตกมันแล้วถึงฤดูกาลของเขาแล้ว
อ่าไม่เป็นไรครับช่วงนี้ถ้าตกได้ตกเลยนะครับ
อ๋อ <laughs>
โควิดมาเยือนแต่มาบอกตกเพลินเลย
ก็
ครับถ้าจะตกก็ตกเลยถ้าไม่ตกก็ ยาวไปครับยาวไปปีหน้าปีต่อไปก็ไม่ต้องตกนะครับ
เอาแล้ว หัวหมูที่ไปบนอาจารย์ป้อมไว้ไปเส้นหรือยังครับนี่
ยังครับยังไม่ถึงเดือนพฤษภานะครับก็คงจะ ไปอยู่ครับ
โอ้พฤษภาก็พรุ่งนี้แล้วนี่
อ่าแต่มันวันนี้มันยังมีเมษาอยู่ครับยังไม่ถึงเกินมันตกเย็นนี้นะครับ
โอ้ โหคนอะไรจะตรงขนาดนั้นเอาเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้เอาเป๊ะเลยครับไม่งั้นเป็นหัวหน้าทีมไม่ได้หรอกครับมันต้องเป๊ะๆครับ
เออครับครับ
ก็บอกเสียชีพอย่าเสียสัตว์นะครับ สัจจะต้องมาก่อนประชาชนต้องมาก่อนนะครับผู้ใหญ่ต้องมาทีหลัง
อืม โอ้ยทองเราก็ขอกินอยู่นั่นแหละตายห่าเลย
ให้น้อยให้น้อย
กินหมดไป
ทองคำเอ้ยทองคำ
กินหมดไปเยอะแล้วเมื่อเช้า
ของสดๆจากสวน สดๆเลยนะเนี่ย สดๆจากสวนเลยเดี๋ยวให้ทองคำสักหอบนึง
ครับลุงก็ จะแบ่งหญ้าให้ทองคำนะครับ
ทองคำได้กินหน่อยของแซ่บๆอันนี้สดๆเลยนะครับใหม่ๆเลยตัดหอบเนื้อ หยดยังไม่ออกเลยนะครับ ในรถนี้ก็สดๆเหมือนกันนะครับจากรถ มาทางนี้มาทางนี้ กินของสดๆหน่อย อันนั้นมันเหี่ยวอันนั้นมันเหี่ยวมากินทางนี้ก่อน
โอ้มาดูหญ้าครับที่ลุงให้ทองคำนะครับ
เอาข้ามมานี่
กับหญ้าของทองคำนะครับ
มานี่ เอา
คนละอย่างกันเลยฮะ
โอ้ดูดูย่าเบียน้องกับย่าผมครับ
เอา
ต่างกันมากครับอ้าวมาดูใกล้ๆหน่อยความเต้ยกลัวอะไรครับนี่
ดูครับ มาทองคำ ทอง
วันนั้นเห็นไปยืนรูปงาอยู่ไม่ใช่นี่
<laughs> ครับ
วันนี้ทำท่ากลัว
ทิ้งเลยครับ
โอ้ทิ้งตัวนั้นมากินตัวนี้เลยนะ
ทิ้งเลยครับอันนั้นไม่สดครับอันนั้นของแห้ง
โอ้ทองคำนี่ก็อยากกินหญ้าอ่อนเหมือนกันนะครับ
เออ
ไม่ใช่หญ้าอ่อนหญ้าสดครับ
ยาสดยาสดไม่ใช่ยาอ่อนครับคุณก็พูดเลย
เออหญ้าสดเออก็
แหมพูดจะเสียหายหมดเลย
อันนั้นไปตัดมาจากไหนนั่น
ตัดมาจากสวนครับ
เอ้าสวนทำไมไม่สดเหมือนของเราวะ
โอ้ยสวนผมมันแห้งแล้ง
ดูใบอะดูใบอะครับอันนี้ผมใส่มูลช้างนะครับ
โอ้ยทอง
ใส่มูลช้างจริง
ไอ้ทองหอบเอาหมดเอาหมดเลยครับกลัวผู้ใหญ่เมาเดินไปใกล้กลัวจะแย่งครับเอาคืนหมดเลย
โอ้ โอ้เอาทำนี้เลยเหรอ
กลัวผู้ใหญ่เมาจะเอาคืนครับหอบไปเก็บไว้หมดเลยครับ
โอ้เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ดูแก้มเปียกๆไม่ใช่จะออกอีกระบบ
เชิญเลยครับตามสบายเลยครับปีนี้ไม่ห่วงแล้วจะเอากี่รอบก็ตามสบายเลยครับปีนี้ อยากได้สองรอบสามรอบก็เชิญเลยครับ
เฉพาะปีนี้
ครับถ้าตกไปนี้สองรอบหรือสามรอบ หยุดตกไปอีกห้าปีนะครับ
อ่าวันปีนี้ให้ตกทั้งปีเลย
ครับ
ยกเว้นตุลา ตกจากนี้ไปถึงตุลาพอ
ครับ
กันยากันยายังมีงานอยู่นะ ประเพณีเส้นโดนตาที่อำเภอขุขันธ์
โอ้เขาช่วยจัดหรือเปล่าปีนี้ครับ
อ้าวมันถึงนู่นแล้วมันได้อยู่แล้ว
ไม่แน่ครับมันก็เผื่อมันไม่หยุดไม่งี้เนาะ
ไม่ต้องเผื่อดอกสุรินทร์ศรีเกตไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขา เอ่อ มาตรการเขาไม่ไม่เข้มเท่าไหร่แล้ว ไม่เหมือนของเฮา ของเฮาเพิ่มมาตรการอีก
บุรีรัมย์ยิ่งห่างยิ่งเพิ่มมาตรการครับ
โอเคแล้วกูแล้วเอ้ย
ฮะโอ้ย ครับยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับวันนี้ก็ได้อาหารสดๆมาฝากลูกชายนะครับหลังจากที่หายไปสองวันครึ่ง
ลูกชายนี่ช้างหรืออะไรนี่ครับทั้งสองเลยไหมครับ
นะครับ อ่า ทั้งคนทั้งช้างครับอ่าลูกชายหลานชายอยู่นี่หมดเลยนะครับ
โอ้ <laughs> ทั้งคนทั้งช้างนะ
หลานสาวมีหมดทั้งคนทั้งช้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับให้กำลังใจเราเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะคนแก่ทำงานนะครับจะได้มีกำลังใจทำงานได้อ่า เอฟ ซี นะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดให้กำลังใจแล้วคนแก่จะมีใจนะครับมีจิตใจที่แข็งแรงแล้วก็ทำงานได้นะครับยังไงก็ฝาก อ่า ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ